สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 22 เมษายนค่ะ พุทธศักราช 2562 ค่ะ พบกับดิฉันนะคะ จีจี้จิตรวดีเพ่งมากค่ะ
ค่ะค่ะดิฉันลำยองปกป้องนะคะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องทางเดิมๆนะคะคือ
อืม ค่ะ อืม
YouTube นะคะ search ไปที่ Daily New Life -th นะคะรับรองท่านจะพบกับพวกเราทีมงานเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์
ใช่ อืม
Daily News นะคะทางช่องในช่วงเวลานี้นะคะ
ค่ะ อืม
16.30 น.
ค่ะ
ถึง 17.00 น.นะคะ
ใช่
ค่ะเป็นประจำ
ใช่พี่ยอง
เราก็จะต้อง
อืม
คุณจีจี้ต้องลุ้นว่าดิฉันจะพูดผิดหรือเปล่า
<laughs> ก็รอลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะจะเป็นยังไงตรงนี้
วันนี้มาแปลกใช่ไหมว่าปกติต้องบอกว่า 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นซึ่งเป็นเวลาที่แบบว่าง่ายๆฟังเข้าใจง่ายๆนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็สองคนก็จะมานำเสนอ
อืม
ข่าวสารที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะคะ
ใช่ ใช่เลยค่ะพี่ยอง
ก่อนที่จะตกข่าว
อืม
<laughs> ค่ะวันนี้เรามีเรื่องอะไรบ้างคุณจีจี้
โอ้โหเมื่อเช้านี่ดิฉันนะคะ เปิดหน้า Facebook หรือหน้าฟีดต่างๆ หรือว่าอะไรเงี้ย มีแต่คนบ่นพี่ยอง
เรื่อง
เรื่องค่ารถเมล์ปรับขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เขาดีเดย์วันแรก
ค่ะ
ที่ค่ารถเมล์ปรับขึ้นเลยนะคะ ก็อย่างเช่น รถโดยสารธรรมดาของขสมกเนี่ยค่ะ จากเดิมก็เสียตังค์แค่ประมาณ 6.50 บาท ตอนนี้เป็น 8 บาทแล้วนะพี่
ค่ะ
ส่วนรถโดยสารปรับอากาศครีมน้ำเงินนะคะ จากเดิมเนี่ยประมาณ 10-18 บาทเนี่ย ตอนนี้ก็ปรับเป็น 12-20 บาทค่ะ
ค่ะ
ส่วนรถปรับอากาศยูโร2นะคะ หรือรถสีส้มเนี่ยพี่ยอง
ค่ะ
จากปกติ 11-23 บาท ตอนนี้ก็เป็นตามระยะทางก็คือเพิ่มขึ้นเป็น 13-25 บาทค่ะ
ค่ะ
ส่วนรถ NGV เนี่ยก็คือให้คิดตามระยะทาง 4 กิโลเมตรแรกอ่ะก็คือประมาณ 15 บาทเลยนะคะ แล้วก็ถ้าตั้งแต่กิโลเมตรที่ 4-16 เนี่ยก็จะประมาณราคา 20 บาท ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใช้ทางด่วนก็ขึ้นอีกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่รถเมล์นะพี่ยอง
ค่ะ
รถบขส.ก็ขึ้นค่ะ เขาก็บอกรถบขส.ก็ขึ้นประมาณ 10% ซึ่งเรื่องเนี้ยเขาก็บอกว่าอั้นกันมานานแล้ว
ค่ะแต่ว่าเมื่อเช้าเองเนี่ยทาง
อืม ค่ะ
ต้องตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะคะ
ค่ะ
คุณประยูรช่วยแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การ
อืม
และรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.เรานี่นะคะเขาบอกว่าได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจความเรียบร้อยในการปรับขึ้นค่าโดยสารของรถโดยสารปรับประจำทางที่วิ่งบริการให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ตรงนี้เขาไปเริ่มกันที่เกาะพหลโยธินตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการหลังจากที่มีการปรับขึ้นค่าโดยสารกันวันนี้นะเขาบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยเขาบอกว่าจ่ายได้แค่นี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยขสมก.เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นค่าโดยสารมานานแล้วแต่ว่าเขาหวังอย่างเดียวขอให้บริการที่ดีขึ้น
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทุกอย่างให้มันสะอาดสะอ้านให้มันมีมาตรฐานนะตรงนี้เขาบอกว่าถ้าทำได้เขารับได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ ใช่และเรื่องรถต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะให้มาตรงตามเวลาหน่อยไม่ใช่ว่ารอคอยนานเอาง่ายๆสรุปกันง่ายๆเลยพี่ยองก็เหมือนว่าเป็นการว่าโอเคยอมรับได้พอยอมรับได้ในการปรับขึ้นค่าโดยสารครั้งนี้แต่สิ่งสำคัญที่เขาอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คืออยากให้มีการปรับปรุงเรื่องคุณภาพของการให้บริการนะคะให้มันดีหน่อยไม่ใช่ว่าเสียตังค์แพงขึ้นแล้วแต่ว่าทุกอย่างนี่ยังเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้คุณประยูนเนี่ยเขาก็พูดเองเลยนะคะบอกว่าเนี่ยการปรับขึ้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์ของบขสหรือว่ารถร่วมบขสหรือรถเมล์ขสมกนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เขาอั้นกันมานานแล้วก็เลยว่าแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยไปสอบถามผู้โดยสารแล้วด้วยนะพี่ยอง
ค่ะ
บอกว่าเรื่องการปรับขึ้นค่าโดยสารเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกับใครนะคะ
แต่ที่คุยมาแล้วนี่คือเห็นด้วย
ก็ ใช่เขาก็บอกว่าผู้โดยสารบอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าค่าโดยสารเนี่ยตอนนี้ต่ำมากไม่สอดคล้องกับต้นทุนเลยแล้วก็ถือว่าเห็นอกเห็นใจกันเหมือนว่าไม่ได้ปรับกันมานานแล้วแต่สิ่งที่ผู้โดยสารต้องการเนี่ยก็เหมือนที่ดิฉันพูดไปตะกี้อ่ะนอกจากนั้นนะคะก็คืออีกส่วนหนึ่งอ่ะก็คืออยากให้มีการจัดรถเมล์ใหม่มาด้วย
ค่ะ
ให้บริการแบบให้รวดเร็วขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ให้มีจำนวนมากขึ้นเพื่อที่จะทดแทนรถเมล์เก่านะคะเนื่องจากว่ารถเมล์ใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยสะอาดแล้วก็เย็นสบายด้วย
ค่ะ
แล้วก็รองรับผู้โดยสารในกลุ่มของคนพิการได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะพี่ยอง
ค่ะก็บอกว่าถ้ามีข้อแนะนำต่างๆนี่ก็สามารถโทรไปได้นะคะที่ call center ของขสมกนะคะเบอร์โทรค่ะ1348จำง่ายๆ1348 อันนี้เราไม่ได้บอกหวยนะคะ <laughs> ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ ร้องเรียนได้เลยค่ะเป็น call center ของขสมก
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่แค่ของขสมกนะพี่ยอง
ค่ะมีอะไรอีก
วันนี้พอดีไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการว่าการ
กระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานนะคะก็ติดตามกันเรื่องของว่า ค่า NGV
ค่ะ
เขาเรียกว่าค่าก๊าซ NGV เนี่ยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการปรับขึ้นนะคะพี่ยองประมาณเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเลยนะคะเพราะว่า เนี่ยก็เลยไปถามความคืบหน้าของคุณสิริจิระพงษ์พันธ์นะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยคุณสิรินะคะก็ได้อธิบายมาเลยว่าจริงเขาจะมีการปรับขึ้นจริงซึ่งอันนี้มันเป็นไปตามคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะคะหรือว่ากบง.ก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีการประชุมกันแล้วเขาก็สรุปกันมาว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้วปตท.เนี่ยจะแบกรับค่า NGV นะคะค่าชดเชยอยู่ประมาณ6บาท
ค่ะ
ให้กับรถโดยสารสาธารณะนะคะอย่างเช่นว่าตอนนี้ค่า NGV ของรถทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 16.06 บาทลิตรหนึ่งเนี่ยประมาณต้องเป็นกิโลเนี่ย
กิโลกรัมค่ะ
กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมแล้วประมาณ 16.06 บาท
ค่ะ
แต่ว่าพวกรถเมล์ NGV ต่างๆรถโดยสารสาธารณะเนี่ยเขาจะเสียแค่ประมาณ 10.60 กิโลกรัมหนึ่งก็คือต่างกันประมาณ
ต่างกัน6 บาท
6 บาท
6บาทค่ะ
กบง.เนี่ยเขาก็เลยคุยกันเลยว่าเนี่ยไหนๆก็ทางไอเนี่ยรถโดยสารของปตท.เนี่ยแบกรับมานานแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะชดเชยเหลือแค่3บาทชดเชยให้3บาท
ค่ะ
ก็เลยสรุปกันเลยง่ายๆเลยนะคะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่16พฤษภาคมนี้นะคะก็จะดีเดย์เป็นวันแรกเลยที่จะมีการปรับขึ้น ค่า NGV นะคะค่าก๊าซ NGV เนี่ยกับรถโดยสารสาธารณะทั่วไปนะคะก็คือประมาณกิโลกรัมละ1บาทก่อนรวมทั้งหมดเลยเนี่ยมัน3บาทแต่เขาก็จะกระจายกันเดือนพฤษภาอ่ะ1บาทเดือนกันยาเนี่ย1บาทแล้วก็เดือน
ปีหน้ามกรา
มกราปี63เนี่ย
ค่ะ
อีก1บาทนะคะ
ก็ช่วยกันชดเชยกันให้ตลอดเลย
ใช่แต่อันนี้เขายืนยันชัดเจนเลยว่าจะไม่ห้ามขึ้นปรับขึ้นค่าโดยสารอีกเพราะว่าการปรับขึ้นค่า NGV ครั้งเนี้ยเขารวมกับค่าโดยสารสาธารณะรอบนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นห้ามมีการปรับขึ้นราคาอีกเลยนะคะ
ก็เรียกว่าไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลแล้วรวมมาแล้ว
เพราะว่าทุกอย่าง มีความชัดเจนละ
ใช่
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในเรื่องร้อนแรงกันพี่
ค่ะ ร้ อนแรงไอ้เรื่องนี้ก็ร้อนแรงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเลย
ใช่ โอ้โห
เรื่องเก็บภาษีค่ะภาษีดอกเบี้ยไม่เกิน
<laughs> ค่ะ
20,000 บาทขึ้นไปเนี่ยต้องเสียแล้วก็คนที่มีดอกเบี้ยระดับ
ใช่
20,000 บาทเนี่ยต้องมีเงินอย่างน้อยๆ4
ค่ะ
ล้านค่ะ
ใช่ประมาณ4ล้านบาทเลยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บของกรมสรรพากรใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยกรมสรรพากรเองก็เลยเตรียมนัดค่ะนัด
ค่ะ อืม
ทางสมาคมแบงค์นะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะโดยเฉพาะวัน
ค่ะ
พรุ่งนี้นะค่ะที่จะนัดกันเนี่ย่โดยคุณปิ่นสายสุรัตน์วดีนะคะรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีและโฆษกของกรมสรรพากรเนี่ยก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกรมจะมีการประชุมร่วมกับสมาคมธนาคารไทยและตัวแทนของสมาชิกธนาคารพาณิชย์
ใช ค่ะ อืม
เพื่อกำหนดแนวทางในการเปิดให้เจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาแสดงความยินยอม แล้วก็นำส่งข้อมูลบัญชีดอกเบี้ยให้เป็นทิศทางเดียวกัน
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคือต่างคนต่างก็ทำกันอยู่
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นระเบียบเพราะว่าเวลาเงินมันจะเต็มแบบดอกเบี้ย
ใช่
20,000 เนี่ยเขาก็สามารถปิดบัญชีนี้ไปเปิดบัญชีใหม่
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะเลี่ยงตรงนี้เลี่ยงเขาเรียกเลี่ยงบาลี แต่ต่อไปเนี่ยก็มาคุยทุกอย่างจัดระบบกันใหม่เลย
ใช่ค่ะ อืม
วันพรุ่งนี้จะมีรายละเอียดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะทางแบงก์เองเนี่ยเขาก็ได้มีการหารือเขาก็จะหารือเหมือนกันพรุ่งนี้เหมือนกันพี่หมอสงสัยน่าจะหารือก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปคุยกับกรมสรรพากรอีกทีนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ประเด็นใหญ่เลยที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ก็คือว่าทำไมจะต้องให้ฉันไปเซ็นในเมื่อทุกคนน่ะมันมีข้อมูลอยู่แล้วแต่กรมสรรพากรน่ะเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายเพราะฉะนั้นก็เลยมาคุยกันเลยว่าวิธีการเซ็นเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะเซ็นยินยอมเนี่ยก็คืออย่างเช่นทางแบงก์เขาก็มองว่าอาจจะให้ลูกค้าเนี่ยไปเซ็นธนาคารเดียวเลยแล้วก็เชื่อมโยงในทุกบัญชีของทุกธนาคารหรือว่าสามารถเซ็นยินยอมบน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
mobile application ได้หรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องไปดูระเบียบวิธีการปฏิบัติและก็ขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะคะว่ากฎระเบียบเนี่ยเขากำหนดไว้อย่างไรบ้างนะคะโดยที่จะมีความชัดเจนพรุ่งนี้หลังจากนั้นเขาก็ไปคุยกับสรรพากรนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางสรรพากรเนี่ยตอนนี้ที่เขาบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์การเนี่ยมาตรการดังกล่าวจะทำให้เจ้าของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จำนวนมากเนี่ยที่ไม่ได้ไปเซ็นเนี่ยจะต้องมาเสียตังค์อย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็
ตรงนี้จะมีการยกเลิกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้นะ
เขาตอบว่าไงพี่ยอง ค่ะ
ก็เป็นที่รับทราบกันอยู่แล้วว่าข้อมูลเนี่ยทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังคลุมเครืออยู่
อืม ค่ะ
แล้วสมมติถ้าจะเอาจริงๆเอาให้ทันตามกำหนดที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
ไม่ทันแน่นอน เพราะเวลามันสั้น เพราะบางคนก็บอกว่าเขาก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเพื่อที่จะมาเซ็นยินยอม
อืม
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางบางทีก็เยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แบบเล็กๆน้อยๆบางทีมันไม่คุ้ม ถ้ามีเงินฝากแบบระดับ4
อืม
ล้านเนี่ยโอเคมาได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไงเนี่ยคุณปิ่นสายนะคะโฆษกของกรมสรรพากรยืนยันชัดเจนเลยว่าจะไม่มีการยกเลิกประกาศฉบับนี้แน่นอนแต่อาจจะหาแนวทางเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เจ้าของบัญชีเงินฝากได้รับความสะดวกในการยินยอมมากที่สุดนะคะเพราะว่าประกาศฉบับนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนแค่วิธีการส่งข้อมูลเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภาษีดอกเบี้ยเพราะเรื่องนี้เขายืนยันว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีรายได้ของภาษีดอกเบี้ยเนี่ยถ้าไม่ถึง
ค่ะ
20,000 เนี่ยยังไงก็ไม่มีการเสียภาษีอยู่แล้วแต่ขอนิดนึง
ค่ะ
ขอให้มาเซ็นยินยอมแต่ไอ้เรื่องประเด็นเซ็นยินยอมเนี่ยนะคะมันเป็นประเด็นร้อนอยู่ทุกวันนี้
ใช่
ว่าทำไมเนี่ยบางทีนะโอ้โหดอกเบี้ยเรา 500-600 บาทหรือบางคนก็ได้ดอกเบี้ยแค่ประมาณ หลักสิบเงี้ย
หลัก10 บาท
โอ้จะต้องเดินทางไปแบงค์เนี่ย
แต่
จะต้องค่ารถนี่เท่าไหร่ดูสิ
ค่ะ ค่ารถก็ขึ้นอีก
ค่ารถก็ขึ้นอีกดูเนี่ย
ไม่พอละ
มันก็เลยเหมือนว่าไม่สะดวกไงพี่ยอง
ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ก็รู้กัน
ใช่ ถูกเราก็ถึง
ว่าผลจะมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าวิธีการ
อืม
จัดเก็บต่างๆเนี่ยหรือว่าการไปเซ็นยินยอมเนี่ยว่าจะต้องทำแบบไหนยังไงบ้างหรือว่าอาจจะมีการขยายเวลาออกไปอีกตรงนี้ก็ต้องมาดูกันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ที่เขาบอกให้มองข้ามช็อตกันเลยตอนนี้ดูวิธีการอย่างเดียวเลยถ้าวิธีการไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมากเนี่ยดิฉันเชื่อว่าทุกอย่างมันก็ยังพอรับได้แต่ถ้ามันยุ่งยากเนี่ยถ้ามีเนี่ยอย่างพี่ยองเนี่ยมีทุกแบงค์ทุกธนาคารเป็น10แบงค์เลยมีการมองหน้าอย่างนี้ <laughs> แบงค์หนึ่งฝากเท่าไหร่พันสองพัน
ค่ะ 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 โอ้สาธุ <laughs> แบบว่า 500
<laughs> อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าสมมติจะต้องไปทุกแบงค์อย่างเงี้ยต้องเสียค่ารถเท่าไหร่
อืม ค่ะ
มันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็ต้องลองดู
แต่ถ้าแนวทางถ้าบอกว่าถ้าเซ็นแบงก์เดียวแล้วก็จบเหมือนเวลาเราเซ็นเครดิตบูโรอ่ะเครดิตบูโรก็สามารถแบบดูได้ทุกบัญชีเราเหมือนกั่นค่ะอันนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ใช ค่ะ อืม
ส่วนเบรกหน้าเราก็จะมาคุยกันเรื่องร้อนๆเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะคุณสมคิดบอกว่าเศรษฐกิจมันยังไม่คืบมันไม่เดินหน้าเลยมีแต่แบบว่าขาลงตลอดเวลาทำยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพบกันค่ะ
ใช่ ค่ะ
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live TH อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live TH อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะก็กลับเข้าสู่รายการ
อืม
คุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจในเบรกที่2นะคะเช่นอย่างที่เราเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้เองก็คือว่าตอนนี้คุณสมคิดนะคะ
ค่ะ อืม
รองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจน่ะ
ค่ะ
แบบมันนิ่งนิ่งจนน่าแปลกใจจนแบบว่าปกติในเวลาเลือกตั้งเสร็จปั๊บเงินมันจะต้องสะพัดแล้วก็เศรษฐกิจมันจะต้องหมุนเวียนแล้วปรากฏว่านี่ผ่านไปเกือบ2
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เดือนแล้วเนี่ย
อืม
มันยังไม่ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นจะต้องมีมาตรการออกมาเพื่อที่จะทำยังไงให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าแล้วก็แบบว่าไม่มีการขาดช่วงแล้วก็ไม่สะดุดนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม
ล่าสุดเนี่ยทางคุณสมคิดจาตุศรี
ค่ะ
พิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าได้มีการติดตามผลการดำเนินงานและให้นโยบายทางกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
ว่าตอนนี้บรรยากาศการเลือกตั้งครั้งนี้เขาบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มหยุดลงมาจนน่าแปลกใจต่างจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
คนเริ่มเครียด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตื่นเช้ามาก็จะเกาะติดข่าวสารต่างๆว่าใครจะได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรมความรู้สึกของคน
ใช่ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช
เช่นเดียว่กับนักลงทุนเองก็หยุดเพื่อรอดูนโยบายของรัฐบาลใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะตรงนี้การลงทุนเนี่ยมันหลักหมื่นล้านมันไม่แบบเยอะหลักหมื่นล้านแสนล้านตรงนี้ก็ต้องเขาก็เวลาจะลงทุนเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างนโยบายต่างๆมันต้องมีความชัดเจนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องแบบว่าต้องให้ความเชื่อมั่นกับเขาเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้ภาครัฐเองเนี่ยก็เลยต้องมาดูว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างไรให้ขยายตัวต่อไปแล้วก็ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้อย่างน้อยๆก็ใช้เวลาอีก3
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดือน ก็ทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้มันเดินหน้าต่อไปแบบไม่ใช่ว่ามาสะดุดขาตัวเองจนหัวทิ่มเนาะ
อืม อืม ใช่ค่ะแบบที่เห็นในภาพเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือไปทางกระทรวงการคลังมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เคยบอกแล้วว่ามาตรการกระตุ้นต่างๆเนี่ยก็จะประมาณเดือนพฤษภาเนี้ยจะมีมาตรการกระตุ้นออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะทางคุณสมคิดเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้เขาค่อนข้างเป็นห่วงเลยในช่วงที่ยังไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเพราะว่าปกติทุกครั้งนะคะเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเงินก็จะสะพัดมากเลยแต่มาครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากที่เงินไม่สะพัดมา2เดือนแล้วเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยมันนิ่งสนิทเลยเพื่อที่ตอนนี้น่าจะเกิดจากการรอดูความชัดเจนเพราะว่าเหมือนที่พี่ยองบอกไปว่าอาจารย์สมคิดเนี่ยเขาก็มองว่าเศรษฐกิจอ่ะมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้าคนเครียดตอนนี้คนเปิดทีวีมาหรือตอนเช้าๆมาดู Facebook ดูอะไรดูก่อนเลยว่าใครจะได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงอะไรมันก็ไม่มีอารมณ์การใช้จ่ายกันนะพี่ยอง
ใช่
เรื่องการลงทุนต่างๆตรงเนี้ยเขาขอเลยเนี่ยไม่ว่าจะไปทั้งกระทรวงการคลังหรือกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะขอเลยว่าขออย่าหยุดทำงานทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเดินหน้าขอให้ข้าราชการทุกคนทุกหน่วยงานเลยนะคะเพื่อที่จะให้เดินหน้าต่อไปและก็ตอนนี้ก็ดูอยู่เลยว่าเป็นยังไงขอให้ทุกคนช่วยกันทำงานเพื่อที่จะรักษาโมเมนตัมหรือว่ารักษาแรงเหวี่ยงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าไปได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็บอกว่า
ไม่งั้นมันก็จะยิ่งมีปัญหา
อย่าใส่เกียร์ว่างเหมือนคนช่อบพูดว่าที่ผ่านมา
ใช อืม
ข้าราชการใส่เกียร์ว่าง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยขอความร่วมมือไปนะคะก็บอกว่านอกจากนี้นะยังมีประเด็นอีกที่น่าห่วงเหมือนกันนะทางคุณสมคิดก็บอกว่าอยากให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
เดินหน้าตามแผนแล้วก็ลดจำนวน
ค่ะ
การอ้อยที่ไฟไหม้
ใช่
ปกติเวลาจะเอาอ้อยเข้าโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่คนก็แบบไม่นั่งไม่ต้องมาเสีย
อืมอืม ค่ะ อืม
ค่าแรงงานแบบไปริบใบออกใช่ไหมใช้วิธีเผาเลยเผาเสร็จแล้วก็ตัดส่งโรงงานอันนี้ก็บอกว่าตรงนี้อยากให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ถูก ค่ะ อืม
ดำเนินแผนลดจำนวนอ้อยไฟไหม้ให้เหลือ 3% ภายใน
ค่ะ
3 ปีหรือภายในฤดูการผลิตปี
อืม
64/65 นะคะตรงนี้ต้องทำให้ได้ก็บอกว่ากรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาไร่อ้อยเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันก็กระทบต่อการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เช่นเชียงใหม่เชียงรายก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่
อ๋อ ค่ะ
หากไม่เร่งแก้ปัญหาก็บอกว่าปีหน้าเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ก็จะหายออกไปอีกแน่นอนแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้มอบหมายให้
ใช่ค่ะ
ธนาคารเพื่อการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าธพวเนี่ยไปจัดทำมาตรการอัดฉีดเงินให้กับธุรกิจ
ค่ะ ใช่วันนี้ก็ถือใช่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาจะต้องคือวันนี้มาเนี่ยหลายๆอันเนี่ยหลายนโยบายให้ไปหมดเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เหมือนที่พี่ยองบอกว่าเรื่องของอ้อยเนี่ยมันกลายเป็นว่ากระทบเป็นเรื่องของฝุ่น
SME นะ ใช่ ค่ะ ใช่
พอฝุ่นปุ๊บเขาบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่า
ไปเรื่องท่องเที่ยวต่อ
ใช่ไม่งั้นทั้งเชียงใหม่ทั้งเชียงรายเนี่ยปีหน้าคนจะเลิกมาเที่ยวกันหมดแล้วเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องฝุ่นนะคะ
ค่ะ แล้วทาง
ซึ่ง
รัฐมนตรีของจีจี้ว่ายังไงบ้างเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้นะคะทางคุณสมชายหานฮีรันนะคะเขาในการแก้ปัญหาเรื่องอ้อยเนี่ยก็ได้เขาบอกเลยว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเตรียมนำเสนอครม.ให้เห็นชอบมาตรการทางกฎหมายในการลดปริมาณอ้อยไฟไหม้เลยนะคะก็คือว่าจากเดิมเนี่ยก็คือให้รับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน
ค่ะ
30% เนี่ยก็ต่อไปเนี่ยก็คือเขาจะเป็นไปตามขั้นบันไดทั้งประมาณ3ปีและในกรอบของปี
ค่ะ
64/65 นี่นะคะงวดนั้นน่ะก็จะยกเลิกทั้งหมดเลยทุกอย่างจะต้องเป็นอ้อยนี่ทั้งหมดคือประเด็นปัญหาใหญ่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าการซื้อเครื่องมือเครื่องจักรอย่างตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะไปขอนะคะขอมาตรการขอสินเชื่อ ให้คิดดอกเบี้ยแค่ประมาณ 1% จากปัจจุบันนี้คิดกันอยู่ประมาณ 2% ซึ่งถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ย 1% ก็เชื่อว่าทางรัฐบาลเนี่ย ทางพวกของเกษตรไร่อ้อยเกษตรกรชาวไร่อ้อยอะไรเงี้ยก็น่าจะมีแรงจูงใจในการซื้อเครื่องจักรตัดอ้อยอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะพี่ยอง
เครื่องจักร ค่ะก็บอกว่าตอนนี้มีรถตัดอ้อยอยู่ประมาณ
อืม
1,800 คันเนาะ
ค่ะ
คือถ้าเทียบกับปริมาณอ้อยที่เราผลิตอยู่เนี่ยนะถือว่ามันสัดส่วนมันน้อยเกินไปนะแต่ว่าต่อไปเขาก็จะสนับสนุนเรื่องเงินทุนให้กับ
อืม ใช่ อืม อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการได้มีรถตัดอ้อยเพิ่มขึ้นก็จะได้ไปช่วย
ค่ะ ใช
ลดการเผาอ้อยค่ะ
่ อืม
ค่ะก็แบบว่า
มี ค่ะส่งออกด้วยใช่ไหมพี่ยอง
ใช่ใช่ค่ะวันนี้มีหลายเรื่องมากที่เราอาจจะพูดต่อเนื่องกันไปเลยก็แล้วกัน
ค่ะ อืม <laughs> ใช่ค่ะ
ในเรื่องของส่งออกวันนี้ก็แบบว่าร่วงไปอีกค่ะเพราะว่าในรอบไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ร่วงไป 4% ค่ะคุณจีจี้
โอ้โห
ค่ะ
ตายแล้วเพราะว่าเดือนที่แล้วยังเพิ่งบวกอยู่เองใช่ไหมพี่ยอง
ใช่ใช่ค่ะ
มาล่วงอีกแล้วนี่เศรษฐกิจนี่ไม่ได้เลยนะ
ค่ะค่ะเรื่องนี้ทางคุณพิมพ์ชนกวอนขอพรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ยุทธศาสตร์การค้าก็ออกมาบอกว่ายอดการส่งออกของไทยในเดือนมีนาคมนี้นะคะมีมูลค่า 21,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
อืม
ลดลง 4.88% แต่ว่ามีการนำเข้า
ค่ะ
19,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ก็ลดลงเหมือนกันค่ะลดลง 7.60% นะคะตรงนี้ก็ทำให้ไทยเนี่ย
ค่ะ
เกินดุลการค้าอยู่ประมาณ 2,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะคะแต่ว่ารวมเบ็ดเสร็จ
อืม
3 เดือนน่ะในช่วงมกราถึงมีนาเนี่ยส่งออกของไทยเนี่ยมูลค่าทั้งหมดกันเนี่ยประมาณ
ค่ะ
61,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะลดลง
ค่ะ อืม
1.6% แล้วก็นำเข้าก็ 59,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ลดลง 1.2% โดยรวมแล้วไทยยังเกินดุลการค้าอยู่ที่
อืม
2,000 ล้านเหรียญสหรัฐเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าตรงนี้ก็เป็นเพราะว่าเหตุผลใหญ่ๆก็มาจากเศรษฐกิจโลกอะชะลอตัวลงแล้วก็เรื่องสงครามการค้าที่ยังพ่นพิษอยู่ไม่หายนะคะเพราะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจน นะคะ ค่ะ
ใช่เราไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าทุกคนนี่ส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะคิดถึงของเราเป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยได้มี
เราเป็นพระเอกตลอด
ใช่เป็นแบบว่าเบอร์อันดับต้นๆเลยนะคะเนี่ยทางล่าสุดเนี่ยทาง Trip Advertise นะคะก็มีการเผยแพร่รายงานจัดอันดับ 25 แหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2562 นะคะก็จัดให้ประเทศไทยเนี่ยติดด้วยนะพี่ยอง
ค่ะ
ติดที่ไหนคะพี่
ภูเก็ตค่ะ
อืมอยู่อันดับเท่าไหร่คะ
อันดับที่6 นะคะเกาะภูเก็ตขืองไทยนี่เองเขาบอกว่าอย่างอันดับหนึ่งเนี่ยต้องยกให้เขาไปเลย
อ ม ค่ะ ค่ะ อืม
กรุงลอนดอนค่ะประเทศอังกฤษอันดับที่2กรุงปารีสมันปารีสเนี่ยแบบว่ามันน่าเที่ยวตรงไหนเนี่ยตอนนี้ไม่น่าไปเลยนะ
ค่ะ อืม ใช่ ก็เขาอาจจะสำรวจไว้ก่อน
ใช่อันดับ2 ก็เป็นกรุงปารีสฝรั่งเศสนะคะอันดับ3จะเป็นกรุงโรมอิตาลีและอันดับ4เกาะครีตของกรีซอันดับ 5เนี่ยเพื่อนบ้านเรานี่เองค่ะเกาะบาหลีอินโดนีเซีย
สำรวจก่อนแล้ว ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อันดับ6ก็คือเกาะภูเก็ตของไทยนะคะอันดับ 7บาร์เซโลนาของสเปนอันดับ 8อิสตันบูลของตุรกี
อืม อืม อืม
อันดับ9มาราเกชโมร็อกโกนะคะแล้วก็อันดับ10ดูไบ
ใช
ของ
่
AUE นะคะแล้วก็มาที่อันดับที่11นี่เป็นกรุงปรากของสาธารณรัฐเช็กแล้วก็อันดับ12ก็เพื่อนบ้านเราอีกเหมือนกันค่ะเสียมราชนะคะกัมพูชาแล้วก็ 13เนี่ยก็เป็นนิวยอร์กของสหรัฐแล้วก็ 14จาเมกา
อืม ค่ะ เช็คใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับ15ค่ะก็เพื่อนบ้านเราอีกเหมือนกันค่ะกรุงฮานอยเวียดนามนี่เอง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นอันดับ 17ของพลายาเดลคาเมนของเม็กซิโกนะคะแล้วก็ 18อันดับ18เป็นลิสบอนของโปรตุเกสเรียกว่าแบบว่า
ค่ะ อืม อืม
อันดับที่22ก็เป็นฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยประเทศที่ใกล้เคียงกับเราก็มีประมาณนี้ค่ะ
ใช่
แต่ถือว่าเราก็มานำโด่งนะเพราะเราก็ติดอยู่อันดับที่6 ของการสำรวจในครั้งนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืมค่ะคุณวีรศักดิ์นะคะก็มองว่าตอนนี้นะคะของเราทุกคนของเราเนี่ยส่วนใหญ่อะไทยก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยสูงกว่าที่เยอรมนีได้รับอีกแล้วก็มีทั้งแฟนฟุตบอลมีทีมฟุตบอลอะไรที่ทั่วโลกก็แห่ไปชมด้วยแล้วก็มีงานแฟร์ซึ่งถือว่าเรื่องนี้ทุกอย่างอะถือเป็นเรื่องราว ดีๆด้วยนะพี่ยอง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังนี้นะคะก็เตรียมที่จะจัดทำมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยเพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจในช่วงของปี 62 เลยนะคะก็ 3มาตรการเลยอย่างเช่นโครงการยิ่งเที่ยวยิ่งเท่ช่วยเปเมืองรองเนี่ยก็จะมีการขอใช้งบประมาณส่วนกลางในส่วนของ
ค่ะ
รายการของเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนะคะก็ประมาณ 15,000 ล้านบาทแจกให้ประชาชนเนี่ยประมาณคนละ 1,500 บาทนะคะเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะในเมืองรองเขาเน้นเลยนะคะเมืองรอง 55 จังหวัดตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้จ่ายผ่านระบบ e-payment ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะที่ได้รับแจกเงินอันเนี้ยต้องเป็นคนไทยที่มีอายุไม่เกินอายุตั้งแต่
ค่ะ
18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะนับตั้งแต่วันเริ่มโครงการค่ะก็เรียกว่าคอยดูก็แล้วกันว่า
ค่ะ ใช่
หลังจากนี้จะมีอะไรบ้างจะแจกอะไรบ้างแต่ว่าทุกคนก็ต้องช่วยๆกันเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่เพราะช่วงต้นเนี้ยต้นพฤษภาคมเนี้ยก็จะทราบกันนะคะรายละเอียดชัดเจนจะเป็นยังไงวันนี้เราเลยเอาเป็นน้ำจิ้มกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราไปดูเรื่องตลาดเงินตลาดทองกันค่ะพี่ยอง
ค่ะวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนะคะ ดอลลาร์สหรัฐนะคะรับซื้อที่ 31 บาท 44 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐขายออกที่ 32 บาท 3 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำค่ะประเภททองคำแท่งนะคะวันนี้รับซื้อที่บาทละ 19,250 บาทแล้วก็ขายออกที่บาทละ 19,350 บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อที่บาทละ 18,905 บาท
ค่ะ
ส่วนขายออกที่บาทละ 19,350 บาททั้งนี้ไม่รวมค่ากำเหน็จค่ะ
ใช่ค่ะส่วนตลาดหุ้นนะคะวันนี้ก็ลดลงเล็กน้อยค่ะก็ปิดนะคะอยู่ที่ 1,673.48 จุดค่ะลดลงไปประมาณ 0.62 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย ก็อยู่ที่ประมาณ 47,075 ล้านบาทค่ะ
ส่วนราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์ขายปลีกในตลาดกรุงเทพนะคะวันนี้ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 25-30 บาทผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ 16 บาทถึง 20 บาทนะคะส่วนฝรั่งพันกิมจูแบบคัดนะคะกิโลกรัมละ 30-35 บาททุเรียนพันหมอนทองกิโลกรัมละ 130-160 บาทสุกรชำแหละเนื้อแดงกิโลกรัมละ 135-140 แล้วก็ส่วนปลาทูนึ่งนะคะขนาด3ตัวต่อเข่งเนี่ยเข่งละ
ค่ะ
20-30 บาทค่ะคุณจีจี้
โอ้ครบถ้วนทุกประเด็นวันนี้เรามากันปึ๊บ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 เลยนะคะเพราะว่าเรื่องราวน่าสนใจเนี่ยเยอะมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ยองวันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กันนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ